ยางใส่อาหารวัวมาแล้วนะครับ แบบทนทานนะครับ ขายดีมากๆเลยนะครับ วันนี้นำเข้ามาอยู่ ห้าสิบ กว่าชิ้นนะครับ มีทั้งขนาดกลางก็คือขนาดนี้นะครับ แล้วก็ขนาดเล็กก็คือขนาดนี้นะครับ แล้วก็ขนาดใหญ่แบบจุจุคุ้มๆนะครับ อ่ะนะครับ ใครที่ยังใช้กระมังยังใช้ถังอยู่นะครับ แล้วเจอปัญหาคือวัวควายกินแล้วเหยียบแตกนะครับ ก็ใช้แบบนี้ดีกว่าครับ ทนทานนะครับ อยู่ได้หลายปีแน่นอนเลยนะครับ อายุการใช้งานได้นานนะครับ แล้วก็วางกลางแดดกลางแจ้งก็ได้นะครับ ในที่ร่มก็ได้นะครับ นี่ก็คือ ขนาดกลางขนาดเล็กนะครับอ่าถ้าสมมุติว่าเราจะ จับแบบสะดวกสะดวกยกขึ้นรางขึ้นอะไรง่าย ๆ ก็ขนาดนี้นะครับ แต่ถ้าอยากเอาไปใส่น้ำนะครับ ก็ขนาดนั้นก็ได้ขนาดใหญ่ก็ได้ ก็ถือว่าได้รับความนิยมนะครับ ก็ถือว่าขายดีพอสมควรเลยนะครับ อันนี้คือขนาดใหญ่นะครับ อันนี้ขนาดใหญ่ อันนี้ขนาดเล็กนะครับ อันนี้ขนาดกลางนะครับ ใครอยากได้ขนาดไหนเดี๋ยวจะปักตะกร้าไว้ให้นะครับ อ่า ใครหาในพื้นที่ตัวเองไม่ได้ก็สามารถกดสั่งได้นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ